สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชม การเจริญเติบโตสวนปลายฝัน นำจิกกี้ประจำเดือนมกราคม พ.ศ. 2569 นะครับ ขอเชิญทุกท่านมารับชมได้เลยนะครับ ในส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นถนนที่ จะเข้าหมู่บ้านนะครับ สำหรับสวนปลายฝันของผมนี่ก็วันนี้ก็จะพาทุกท่านมาชม การ เจริญเติบโตนะครับว่าเป็นอย่างไร สำหรับตรงส่วนนี้นะครับก็ได้ทำการ ถมถนนนะครับเพื่อกั้นรั้วบ้านนะครับ ถมดินเพิ่มเติมนะครับ สำหรับบ่อที่1ก็ได้ทำการนำปลามาปล่อยเลี้ยงปลานะครับ สำหรับตรงนี้นั้นนะครับเป็นทางเข้านะครับเป็นทางเข้าของสวนปลายฝันนะครับ จะเห็นได้ว่าต้นไม้เริ่มโตแล้วนะครับอันนี้คือที่ท่านเห็นนี่คือต้นมะฮอกกานีนะครับ อายุก็3 ปี 9 เดือนแล้วนะครับ ส่วนตรงนี้คือเป็นทางเข้านะครับก็จะมีบางต้นครับที่ไม่ค่อยโตนะครับ เนื่องจากตรงนี้ ด้านล่างนี่เป็นหินนะครับ ตอนนี้ก็โตดีครับการเจริญเติบโตก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ในสวนนี้ก็ผมจะทำเป็นสวน เป็น สวนพักผ่อนนะครับพักผ่อนสำหรับ ชีวิต หลังเกษียณนะครับจะปลูกต้นไม้ ที่เป็นไม้ป่านะครับมากมายหลายชนิดไม่ว่าจะเป็นต้นสัก สักทอง ยางนานะครับ และอื่นๆอีกมากมายหลายชนิดนะครับ ก็เจริญเติบโตดีครับ ตอนนี้ได้ทำการตัดหญ้าเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ เห็นเป็นรูปเป็นร่างขึ้นนะครับว่า ก็เริ่มสะอาดสะอ้านขึ้นนะครับ ได้เห็นการเจริญเติบโตของต้นไม้แล้วนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ ก็จะทำเป็นอุโมงค์ต้นไม้นะครับปลูกต้นไม้ไว้สองข้างนะครับของข้างทางนะครับ สำหรับเป็นสวนที่ทำการพักผ่อนนะครับ ส่วนต้นไม้ที่เห็นด้านหน้านี้นะครับก็เป็นต้นชิงชันนะครับต้นชิงชัน ปลูกไว้สำหรับบ่อที่2นะครับ เริ่มเป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้วนะครับ สำหรับวันนี้จะให้ดูแบบเป็นภาพรวมนะครับของสวนปลายฝันว่า มีการเจริญเติบโตเป็นอย่างไรบ้างนะครับ สำหรับบ่อที่2เนี่ยนะครับได้ทำการสูบ น้ำเพื่อจับปลานะครับแล้วก็จะทำการ ปล่อยน้ำลงเหมือนเดิมนะครับ ก็ปลูกมากมายหลายชนิดครับไม่ว่าจะเป็นต้นพะยอมนะครับ พะยอม นะครับ ต้นมะค่าโมงนะครับ ส่วนที่ท่านเห็นต้นใหญ่ๆตรงนี้นะครับก็คือต้นโตๆนี้นะครับคือต้นสะเดานะครับมีอยู่2ต้นไม่ต้องปลูกเลยนะครับ โตแล้วนะครับถือว่าใช้ได้ครับ นี่คือต้นพะยูงครับพะยูงไทย ส่วนต้นนี้ครับคือต้นมะลินะครับมะลินี่ก็3 ปี 9 เดือนแล้วนะครับ ถือว่าเป็นไม้ที่มีค่าราคาแพงนะครับ ปลูกมากมายหลายชนิดครับอันนี้ก็เป็นต้นแดงนะครับต้น ยางนา แล้วก็ต้นมะค่าโมงด้วยนะครับมะค่าโมงมะค่าแต้นะครับที่ผมปลูกไว้นะครับ หลายชนิดครับ รวมถึงต้นมะเกลือด้วยนะครับต้นมะเกลือก็ปลูกไว้อยู่ประมาณ2ต้นนะครับ ส่วนต้นนี้คือต้นมะลิครับโตเร็วโตไวมากเลยนะครับ ก็มีอายุประมาณ7 ปีนะครับ7 ปีเขาจะออกดอกออกผลนะครับผลรับประทานได้ด้วยนะครับสำหรับต้นมะลินะครับ มีรสชาติก็ ถือว่าอร่อยนะครับ อันนี้คือบริเวณของบ่อที่3นะครับบ่อที่3เป็นบ่อใหญ่เลยนะครับ สำหรับต้นไม้ที่เห็นนี่ก็เริ่มเป็นอุโมงค์แล้วนะครับ ต้นนี้ก็คือมะละกอครับดกมากเลยครับต้นนี้ ด้านหลังที่ท่านเห็นก็คือต้นมะพร้าวนะครับคือมะพร้าวน้ำหอมนะครับ มีมะพร้าวน้ำหอมด้วยนะครับ นี่คือบริเวณโดยรอบนะครับของบ่อที่3นะครับ ในส่วนของต้นนี้คือต้นไม้ ด้านนี้นะครับไม่ค่อยโตนะครับเพราะว่าเป็นดินที่อยู่ด้านล่างของบ่อเวลาเราขุดขึ้นมานะครับ ทำให้ไม่มีธาตุสารอาหารนะครับเลยไม่ค่อยเจริญเติบโตเท่าไหร่ ในส่วนตรงนี้ก็ได้ทำการถมถนนเพิ่มเติม นะครับเนื่องจากมัน ดินมีน้อยนะครับ เลยต้องใช้ในการถมดินเพิ่มเติมครับตรงส่วนนี้ นี่ก็จะเป็นบริเวณของบ่อที่1และก็ถมถนน นะครับเพื่อกั้นพื้นที่นะครับ จะได้ทำรั้วบ้านต่อไปนะครับ ก็ค่อยๆทำไปนะครับ สำหรับที่ปลูกไว้ของบ่อที่1นี่นะครับ ต้นสักนะครับที่ปลูกไว้เนี่ยก็จะไม่ค่อยโตเนื่องจาก อาจจะใกล้น้ำนะครับ เลยไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ ตรงส่วนนี้ แต่ก็ไม่เป็นไรครับถือว่าผมเอาต้น มะม่วงต้นมะลิ มาปลูกเสริมไว้แล้วนะครับ จะตายไปก็ไม่เป็นไรนะครับ ถือว่าเป็นประสบการณ์นะครับ ปลูกไปแล้วนะครับ ต้นสักไม่ชอบน้ำนะครับเลยไม่โต ส่วนตรงนี้ก็คือบ่อที่3นะครับบ่อที่3เช่นกันนะครับ ตรงส่วนนี้นะครับ ไม่โตนะครับสำหรับปลูกต้นสัก อาจจะแคะแกนด้วยนะครับ จะมีโตเป็นบางต้นนะครับ ส่วนต้นนี้นะครับ ต้นนี้คือต้นหว้าดำยักษ์นะครับ ก็เจริญเติบโตดีนะครับ ต้นนี้คือต้นมะม่วงเขียวเสวยนะครับ เพาะเมล็ดเองนะครับ แล้วก็นำมาปลูกนะครับ ก็เจริญเติบโตดีนะครับ นี่ต้นสักทองต้นนี้ก็โตดีครับ สำหรับต้นหว้าดำยักษ์จะปลูกไว้จำนวน4ต้นสำหรับบ่อที่3นะครับ ปลูกไว้สำหรับเรียกนกนะครับ ส่วนด้านนี้นะครับก็จะปลูกต้นพะยูง ต้นสักนะครับ สักทองนะครับ แล้วก็ต้นสาธรด้วยนะครับ สาธรนี่ถือว่าเป็นไม้ประจำจังหวัดนครราชสีมานะครับ ต้นมะพร้าวป่านะครับ ต้นนนทรีนะครับ นี่ก็คือต้นสาธรเป็นไม้ประจำจังหวัดนครราชสีมานะครับ นี่ต้นสักทองครับ ส่วนตรงนี้นะครับคือต้นหว้าดำยักษ์นะครับ สำหรับบ่อที่2ก็จะทำปั๊ม ซับเมิร์สนะครับ เพื่อปั๊มน้ำ ขึ้นมานะครับ บ่อทั้ง3บ่อก็จะเชื่อมติดกันนะครับ เพื่อระบายน้ำนะครับ ส่วนตรงนี้คือต้นชิงชันนะครับ ด้านนี้จะปลูกต้นชิงชันทั้งหมดเลย ก็เริ่มโตดีครับ ต้นเริ่มโตดี ถือว่าใช้ได้ เริ่มจะได้ร่มเงาแล้วนะครับ ชิงชันก็ถือว่าเป็นไม้ที่มีราคาแพงเหมือนกันนะครับ เป็นไม้ตระกูลเดียวกับต้นพะยูงไทยนะครับ เป็นพืชตระกูลถั่วนะครับ ส่วนต้นนี้ครับคือต้นลำดวน ต้นมะลินะครับ ต้นมะลิ อันนี้คือต้นเขี้ยมขนองครับนำมาปลูก1ต้นนะครับ นี่ต้นเกตนะครับ นี่ก็ต้นแดงนะครับ ต้นแดง ส่วนต้นนี้ครับคือมะลินะครับ มะลิ ยางนานะครับ ยางนาต้นนี้ก็โตเร็วโตไวดีนะครับ มีบางต้นโตและบางต้นก็ไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับ นี่หลังจากสูบน้ำไปก็เริ่มปล่อยน้ำลงมาแล้วครับ ในส่วนพื้นที่ตรงนี้นะครับ พื้นที่ตรงนี้ก็คือเป็นบริเวณ ของทางเข้าสวนนะครับ ทางเข้าสวนมาด้านนี้นะครับ ตรงนี้คือทางเข้าสวนนะครับ ส่วนตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็จะทำการปลูกบ้านนะครับ ปลูกบ้านนะครับ ถมดินไว้สำหรับปลูกบ้านแล้วนะครับ เห็นต้นไม้โตก็ รู้สึกสดชื่นนะครับ ต้นไม้ที่เราปลูกเองนะครับ ก็ปลูกมากมายหลายชนิดอยู่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นต้น ล่ำซำนะครับ หรือต้นหูหนูนะครับ ไม้มงคลถือว่าเป็นไม้มงคลนะครับ แล้วก็ต้นมั่งมีนะครับ หรือเฉียงพร้านางเอนะครับ ให้ร่มเงาได้ดีครับ ถือว่าเป็นไม้ที่ไม่ผลัดใบนะครับ ต้นมะลิก็เหมือนกันนะครับ ถือเป็นไม้มงคลเหมือนกัน ส่วนต้นนี้ครับคือต้นละมุดครับ ออกผลให้รับประทานแล้วนะครับสำหรับต้นละมุด สำหรับด้านในนี้ครับ ผมก็จะปลูกเป็นต้นกระพี้เขาควายนะครับ กระพี้เขาควายก็ถือว่าเป็น ไม้เศรษฐกิจเหมือนกันนะครับ ไม้ราคาแพงตระกูลเดียวกับไม้พะยูงไม้ชิงชันนะครับ เนื้อไม้จะมีลายสวยงามเป็นสีดำนะครับ นี่คือบรรยากาศโดยรอบ ของสวนนะครับ ว่าเป็นอย่างไรนะครับ สำหรับวันนี้ผมขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้ ไว้โอกาสหน้าผมจะอัปเดตให้ทุกท่านได้รับชม อีกครั้งนะครับ ขอบคุณมากๆครับ สวัสดีครับ